ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่เจ็บ อาจชวดลงเล่น UCL นัดแรกเจอนาโปลี เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล อัปเดตอาการบาดเจ็บของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเอฟเวอร์ตัน 0-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยคล็อปป์ออกมายอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้กดดันอย่างมาก และเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีนัก โดยผลงานของลิเวอร์พูลตอนนี้แข่ง 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้ม ตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลที่มี 15 แต้ม อย่างไรก็ตามจากเกมนัดนี้ คล็อปป์ต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีกราย เมื่อคาร์วัลโญ่โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง เนื่องจากมีปัญหาที่กล้ามเนื้อเหนือหัวเข่า โดยคล็อปป์กล่าวว่า เขามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเหนือหัวเข่าและปวดมาก ไม่แน่ใจว่าจะสามารถลงสนามในเกมที่จะพบกับนาโปลีได้หรือไม่ เรากำลังแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับลิเวอร์พูล นัดต่อไปจะลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก โดยจะพบกับนาโปลีในวันพุธที่ 7 กันยายนนี้เวลา 2 นาฬิกา